โอซา
Even when you feel low, you can still go.
เฮ้ย เฮ้ย
Even when you feel slow, you can still go.
สีดำ อะ แลนด อฟ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
แก๊งกา ลูเอ้ยพัดลูดิน
Go, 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 go,
และและ
go,
เอสอาร์
go,
เพื่อนๆ
go,
คอสแปด
go, go.
กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ และคนที่กำลังชมอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZONMUN D Channel นะครับ และครั้งนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม One Piece Card Game OP-04 นะครับ ในกล่องนี้ประกอบไปด้วยการ์ดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองนะครับ หนึ่งซองมีการ์ด หก ใบ สุ่มจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แบบ บวกด้งการ์ดพิเศษ หนึ่ง ใบนะครับ และถ้าใครซื้อกล่องนี้นะ ก็จะแถมการ์ด promo พิเศษนะครับ เป็นลายลูฟี่นะครับ นี่มาให้ทุกหนึ่งกล่องก็ได้หนึ่งใบนะครับ สวยเลยนะ อันนี้ทางร้านมีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ บางทีของอาจจะหมดก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มการ์ดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซองที่หนึ่งนะครับ อีกยากนะอีกยากเย็น จระเข้กล้วยนะครับ ออลัมบัส มิดเมอรี่คริสต์มาส โอธรรมะ โอซา เฮ้ย เฮ้ย สีดำอะ ซาโบป่ะ เฮ้ย จะได้ซาโบแต่ต้นเรื่องเลยเหรอ เฮ้ยแบบ นี่ซาโบ ซาโบ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ ออกเลยนะ ซองแรกนะ โอเค ซองที่หนึ่งนะครับ เอส อาร์ ออกเลยซาโบ เดี๋ยวเราไปซองที่สองกันต่อ ซองต่อไปครับ ซองที่สองนะ โอ้โหแบบ คือมันออกไวมากอะ เอส อาร์ แล้วคือผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าผมอยากได้ตัวไหนใช่ป่ะ ตัวที่ผมอยากได้คือ วี วี Leader นะครับ กับซาโบนี่แหละ แต่อยากได้ซาโบเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู แล้วก็ซันจินะเพื่อนๆ ซันจิ พี เอ นะ ครับ ต่อเลย ตอนที่สองนะครับ ออกแต่ต้นเลยนะ สลับเก่งจริงๆ กาลู ลาบียัน คอริด้าโคลอเซียมนะครับ เพจวัน มอสคาโต และธรรมดาครับ เบสนะ ต่อครับ ซองที่สาม ทอม คุโระ บาเลียนะครับ โยโกซุนะ เลโอและ และคอร์สหกคอร์สหก เทโบ ที่สี่ ไปอย่างไว ปอน คุโระ อ้าวลูฟี่ ลูฟี่ ควีนและ อ้าวคอร์สเจ็ดคอร์สเจ็ด บิ๊กมัมนะครับ ซองที่ห้าครับ ต่อกันเลย Ghost Rare จะออกไหม ไม่ผมไม่ค่อยหวัง Ghost Rare เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็กล่องเดียวก็ไม่น่าจะมีลุ้นเท่าไหร่ นี้ดอนชินเจานะครับ กังฟูจูกอน คอบ้า ฮิโยริ แล้วก็ มิด อะไรวาเลนไทน์ปะ มิดวาเลนไทน์นะครับ ต่อไปครับ ตอนที่หก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแดงๆนะเนี่ย กาลู นามิ เปลอเปโลนะครับ ไอเบิร์ก แล้วก็ลีดเดอร์โดฟามิงโก อ้าวอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์นะ ไคลอสนะครับกับดีอามันเต้นะ ซองต่อไปครับซองที่ เจ็ด ชัดไหมแบ็กมาเรียนะครับ จำไม่ได้ วิโอลา มิสเตอร์ไฟนะครับ คาเวนดิส อ่าได้เป็นคาเวนดิสนะ ซองต่อไปครับ ซองที่ แปด ไอโอนินะ เอปิส นามิ ไอ้ควีนไอ้ไม่ใช่คิง คิงร่างพันสัตว์โบราณนะ ซองต่อไปครับซองที่เก้านะ อืม ดองกี้โฮเต้แฟมิลี่นะครับ กัต แล้วก็อีเวนต์นะครับสไปเดอร์เว็บ ครับต่อไปครับ ซองที่สิบนะครับ เอส อาร์ ออกไปแล้วใบหนึ่งนะกล่องหนึ่งก็ rate ก็จะอยู่สี่ใบนะครับ เอส อาร์ อีกเลยแล้วกัน ซันจิ ซันจิมาแล้วอ่ะ อืมเห็นแบบๆนะ รอนะครับ นี่ใช้ท่านะครับกับลูฟี่นะ อะไรอะดีเดียเบิลจัมจูชูดนะ คอกโคไดพี่เค และ นี่ อันนี้ก็เตะจระเข้กล้วยนะครับเป็นอีเวนต์นะครับ แบทแมนเนอร์คิกคอร์สนะไอ้ท่าเตะดัดสันดานนะครับ ซองที่สิบเอ็ดนะครับ ช่างตัดเสื้อนะ โคลัมบัส คอคได เบบี้ไฟนะครับ อ่าอีกาลัม และก็ด้งลายพิเศษครับ เดี๋ยวนี่อีกาลัมนะ แล้วก็ด้งลายพิเศษนะเป็นวีวีนะครับเป็นฉากที่สำคัญนะเรียกน้ำตาได้เลย เห็นไหมเพื่อนนี่ ที่วีวี พูดกับกลุ่มลูฟี่ว่าถ้าพบกันอีกครั้งเราจะยังเป็นเพื่อนกันไหม นี่นะครับ ด้งลายพิเศษออกแล้วต่อไปครับซองที่สิบสอง ครึ่งทางแล้วเพื่อนๆแดดดี้มาสเตอร์สันนะ จระเข้กล้วยเอ้ย น่าจะอีเวนต์แน่ๆเลยใบหลังนะ จระเข้กล้วย ควีน เอดิโอ เอ่อ มิสเตอร์โฟนะครับ และก็อีเวนต์ครับ มิดโกลเด้นวีคนะ เหลืออีกสิบสองซองนะซองที่สิบสามนะครับ ปึ๊บ คอบ้า เปลอเปโล อุซบ รีเบคก้า และเทโบ ซองที่สิบสี่ครับ มีสตุซี่ มิดโกลเด้นวีค โดฟามิงโก แลนดอฟ แก๊งกาลูเอ้ย สีแดง คอสเจ็ด วีวีชัว พี เอ ผมว่า พี เอ ว่ะ เซก พี เอ ว่ะ ไอ้ เพื่อนๆวีวี เซก พี เอ โอ้ยอยาก เซก พี เอ นะ สวยเลย โอ้ยังสวย โอ้โห ออกแล้ว ออกแล้วทุกคน ไม่เกลือละไม่เกลือละ ต่อไปครับซองที่สิบห้านะ ใจชื้นแล้ว ตอนนี้มาลุ้น เอส อาร์ กัน มาลุ้น leader นะก็วีวี มาแล้วนะ leader ก็ขอ leader วีวีอีกสักใบนะ ถ้า leader วีวีมาอีกสักใบนี้ผม ร้องไงนะ ร้องไห้อ้าวเดี๋ยวติด แบ็กมาเรียนะครับ อ่ามาเธอร์คาเมล คอกโคได แฟรงกี้และอ้าวแฟรงกี้นี่ว่ะ แฟรงกี้นะเพื่อนใบสุดท้าย อ๋อ ซองที่ สิบหกครับ ออกไปแล้ว พี เอ ออกไปแล้ว อ่า ไอเบิร์ก ฟูจิโทระนะครับอิโซฟูจิโทระและ และและคอร์สเจ็ด เอส อาร์ Baby Fight ป่ะ ไม่ใช่ เอส อาร์ นะครับ Baby ไอ้มิสเตอร์ไฟ มิสเตอร์ไฟนะครับ เป็น R นะ ต่อไปครับซองที่ สิบเจ็ดนะครับ เดลลิงเจอร์นะ เดลลิงเจอร์ ลาบิยันนะครับกับพุดดิ้ง พรมลาบิยันนามิ นามิแล้วก็ ใบสุดท้ายขอบนี้เป็นอีเวนต์ชัวร์ โอ้ย หมัดยางยืดเลดล็อกนะครับ สวย ต่อไปครับซองที่ สิบแปดนะครับ แบ็กมาเรีย ชอปเปอร์ กอริด้าโคลอเซียม กัต เพจวัน และ คาเวนดีส ต่อไปครับซองที่สิบเก้า ไอโอนี้ ซันจิ อ้าวอ้าวแวบแวบเมื่อกี้ นามิ และ เอส อาร์ ชัวร์ เอส อาร์ แน่นอน ไคโด ไคโดเพื่อน เอส อาร์ นะ ใบที่สองนะครับ ไคโดนะ ต่อไปครับอีก ซองที่ยี่สิบ ซองที่ยี่สิบนะครับ ปอน แดดดี้มัตเตอร์สัน โดฟามิงโก โอจามะ มิสเตอร์ชู อุนติ เป็นอุนตินะครับ ซองที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซองนี้มีเหลืองแน่ ปัง โอลัมบัส กังฟูจูกอน เอดิโอ เอปิส ฮัตลูดิน และและ เอส อาร์ เพื่อนๆคอร์สแปด อิชคอกโคได พี่เคของเรา คอกโคไดท่านั่งบนบัลลังก์นะ สวยอะ ซองที่ ยี่สิบสองนะ ใกล้แล้วหมดแล้วนะ เอส อาร์ ออกไปสามใบแล้วนะ คืออีกสามซองสุดท้ายเนี่ยขอขอเหอะขอเหอะ leader leader พี เอ ต้องมาแล้ว คือแบบ มันต้องมากับดวงแล้วล่ะ จระเข้กล้วย อืม ดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ หมัดคิงคองกันนะ และ ควีน และและคอสสาม ไม่ใช่อ่ะ ไอลอส ไม่ใช่ลีด ซองที่ยี่สิบสามนะครับอีกสองซองสุดท้ายนะ เฮ้ย อีกเลยว่ะ ดอนชินเจา ชอปเปอร์ ลอ แลนดอฟและ อ้าวยัง ใบสุดท้าย เอส อาร์ ชัวชัว คอสิบคอสิบ อืมใครวะ คอสิบเอาเปิดเลยดีกว่าโดฟา โดฟามิงโก้ เอส อาร์ เฮ้ยได้แต่ตัวร้ายนะ ซองที่ยี่สิบสี่นะครับซองสุดท้ายแล้ว ถ้าได้นี่คือแบบโคตรดวงนะ เพราะหนึ่ง หนึ่ง carton ก็จะได้หนึ่งใบนะเพื่อนๆ Leader พี เอ อ่ะ นี่ โยโกซุนะนะครับ อ่า ลุ้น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 โอ้โหไม่ได้แล้วเพื่อนซันจิปะวะไม่ใช่คิเนมอน คิเนมอนอือยากได้ใบนี้อยู่พอดีนะ คิเนมอน ยังหนุ่มอยู่เลย โอเคครับจบไปแล้วครับ กับการเปิด One Piece Card Game OP-04 นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ ก็ผลประกอบการวันนี้นะเราก็ได้ R มาทั้งหมดสิบเก้าใบนะ แล้วก็มี เอส อาร์ นะครับ สี่ใบ ดู นี่ มันไม่ชัดอ่ะชัดละโดฟามิงโก้กับคอคไดสี่ใบนะครับ แล้วก็ซาโบ ถือว่าได้ซาโบนะกับวีวีไง ซาโบกับ เอ่อไคโด อ่ะสี่ใบ แล้วก็ด้งลายพิเศษนะครับวีวี วีวีนะ แล้วก็ ท็อปสุดของกล่องนี้ก็นี่ครับ เซก พี เอ นะครับ วีวีนะ เซก พี เอ สวยมาก คนวาด สวยจริงๆ ใบนี้ราคาอยู่ที่ พันห้าถึงสองพันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ ก็ใบพวกนี้ก็น่าจะประมาณ ร้อยหนึ่ง ใครใบละร้อยนะครับ เอส อาร์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ กับการเปิดกล่อง One Piece Card Game OP-04 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม ZONMUN D Channel ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ และครั้งหน้าผมจะมาเปิดกล่องการ์ดอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ